Escape the Ayuwoki ชื่อเหมือนญี่ปุ่นเลยแฮะ หรือจริงๆมันต้องอ่านว่า Annie Are you okay วะ ผมได้ยินสมญานามของเกมนี้มาประมาณหนึ่งเลยฮะ คือก็ประมาณหนึ่งที่ว่านี่คือผมเป็น speed เล่นมา เออ speed IShowSpeed นะฮะ
Fuck is that? So y'all hear that? What the fuck? Ah, he can't hear me! Nigger! Ah!
แล้วแม่งแล้วแม่งแบบโอ้โห อย่างฮาฮากรากฮากรากก็เลยอยากมาลองเล่นดู อือฮึซึ่งมันเกมผีที่น่ากลัวนะเขาบอกมาว่านะ เออ มันเป็นผีแบบแนวแนวแนวไล่เราเราต้องหลบมันอะไรประมาณเนี้ยคือมันก็ไม่ถูกโฉลกเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเล่นไปเรื่อยเนี่ย แนวนี้มันก็ทำให้เราไม่กลัวได้ก็คือเล่นไปเรื่อยจนกว่าจะชินอะเนาะเออเพราะงั้นก็ ดูกันดีกว่านะครับผมอีอี Escape the Ayuwoki เหมือนคนญี่ปุ่นเลยแฮะ เฮ้ย Easy Normal Hard Nightmare Extra น่าจะไม่เปลี่ยนความยากได้ถ้าเกิดว่าตอนเล่นแล้วเอา Normal แล้วกันนะ มันต่างกันยังไงวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยความเร็วของผีป่ะ แล้วก็ไม่รู้ดิ <laughs> อ๋อ มันจะโผล่มายังไงวะ คือผมก็ไม่อยากผมก็ไม่อยาก spoil ตัวเองมากนะ เพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่ามันจะโผล่มายังไง โอ้โหโผล่มาก็มีหน้ามาเลยนะ
Where am I?
อยู่ไหนวะเนี่ย แล้วที่บ้าเลยวะเนี่ยก็ต้องออกไปแล้วเนี่ย
What is this place?
เฮ้ย แล้วเมาส์ทำไมแปลกๆอ่ะ เฮ้ย
Chapter one.
Chapter หนึ่ง The Thing in the
Thing in the corridor.
ทำไมเมาส์ผมผมรู้สึกว่าเมาส์แปลกๆวะเสียงมันตัวอะไรเดินอยู่อ๋อไม่ใช่ไฟ
Are these doors bolted to keep me out?
เอ้ยเมาส์คุณดูเล่นโคตรยากเลยอะ
Else in? I don't want to know.
The door basement มันมีอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเชี่ยกูซ่อนในนี้ได้ด้วย อันนี้คือซ่อน เอ้ย อะไรอะหนูแล้วทุย อืมเฮ้ยมันซ่อนอัตโนมัติเลยอะเอ้า กูจับหนูได้ด้วย What the fuck กูจะเอาแล้วจะทุยไปทำไมเนี่ย ออกมาก่อน ไปไหนอะเพื่อนอ๋อโอ้ย ตกตกโหลดผีปะเนี่ย
As I told you before,
อืม ฉันบอกคุณแล้ว ฉันเป็นห่วงจริงๆนะ
About it, so you must quickly before they manage to get away with the plans.
มันก็คุณผู้ หญิงคนนี้เขาจะไปที่ไหนสักที่แหละฮะที่บอกอ่ะ มันแบบ
I won't tell anyone what you're trying to do, but please,
ไม่รู้ดิ แล้วผู้ชายแม่งก็บอ กว่าเฮ้ยเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
I beg you, as a friend,
ไอ้ที่นั้นน่ะถ้ามึงเข้าไป
give it another thought.
แล้วมึงจะไปไม่ได้นะเว้ยอย่างน้อยก็แบบมีชีวิตอะไรประมาณเนี้ย
Think about everything we're achieving and losing
The door's locked.
if you expose us.
เออ เนี่ยผมก็ไม่รู้เรื่องเลยฮะ คือแม่งแบบฟ้าผ่าเมื่อกี้คือทำกูโอ้ย
What the hell was that?
What the fuck What the fuck ไหนเชี่ยเลยวะ What the อะไร
The door's locked.
ล็อก ล็อก
Can't open.
เฮ้ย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  เชี่ยอะไรอะ What the fuck นี่สินะที่เขาล่ำลือกัน แล้วคุณได้ยินเสียงมันร้องไหมฮะ <laughs> อุ้ย เฮีย ไมเคิล แจ็กสันเอ้ย นี่เหมือนมึงรู้เลยอะ ไมเคิล เอาเอาเอา ชิบหายแล้วกู แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย มึงมาฮี่ฮี่อยู่ตรงนี้เนี่ย
I just need to update my to-do list. Okay.
กูวิ่งเลยกูวิ่งเลย
Luigi's Mansion.
โอ้ยว้า โอ้หัวใจแทบวายหนูจิตเฮ้ยดูหรือถ้าเราถือหนูแล้ว
So this lightning can't get here.
มันจะกินหนูวะคล้ายๆไอ้นี่ไงเดเดเดโวยหรือว่าฟาซิฟี่วะผมก็ลืมแล้ว
I'm fine. The door's locked. It can't open.
เฮ้ยไปทางนี้ได้ แล้วตอนแรกถ้าผมไปฝั่งนี้เลยมันก็รอดแล้วนี่นะตอนแรกผมผมวิ่งกลับไปว่าผมจะไปฝั่งนู้นนะเออผมก็จะกูจะไปหลบอะแต่แม่งหลบไม่ทัน หืม ไปไม่ได้ เฮ้ย อันนี้คือกูรอดแล้วใช่ไหมบอกกูทีว่ากูรอดแล้ว ใช่แหละทางยาวขนาดนี้คงไม่มีผีโผล่มาหรอก ตูม แหมอ้า What the fuck อู้จุยจิจิอู้อู้ วิ่งมาดักกูเลยเหรอ นี่สินะ
Lightning. It never gets old.
เฮ้ยตรงนี้มีที่หลบปะเนี่ยเดี๋ยวดิ ไอสัตว์อ้า มันไม่มีที่หลบอะกูจะหลบยังไง ไว้สิ อุ้ยเอา ไอเชี่ยมึงมาอยู่นี่ตอนตอนไหนเนี่ย เฮ้ย อีบักเหรอ คืออะไร คืออะไร What do you want โอ้โห อย่า แล้วก็หลบ โอ้ โอ้ ได้ได้ได้ ผีแม่งโง่แต่มัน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 มีตาทิพย์ไอเนี่ยมันโง่แต่มันมีตาทิพย์ เฮ้ยมึงก็จะจูบมือนะเพื่อนนะ เอาจริงมึงไม่เห็นจริงเดี๋ยวตามันบอดโหมันดีแต่ตามันบอดอ๋อ ชี้ วายมาจากไหนเนี่ยไอ้ฮี้ฮี้เนี่ย ไอ้เหี้ยมึงอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ วิ่งมาจากไหนเนี่ย ไอ้ผีโคตรขี้โกงเลย เดี๋ยวนะเกมนี้มันเทคเสียงพูดปะเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้วอ๋อเกมนี้มันเทคเสียงพูด ผมจะลองเงียบดูนะฮะผมจะลองเงียบดู <laughs> คุยอะไรเนี่ยเกม ไอ้ไมเคิล ไอ้ไมเคิล ไม่มาวะ
It's locked. Behind door number. Ah, it's locked.
ไอ้ไมเคิล ไอ้ไมเคิล ของจริงว่ะเหี้ยของจริงของจริงอันนี้ของจริงเลย พ่อมึงตาย เหี้ยของจริงเลยอ่ะอันเนี้ย เพลงพี่สนุกมากครับพี่ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี โอเคผมจะเงียบแล้วนะนะกูจะรีบเล่นให้มันจบแล้วไม่งั้นกูไม่จบสักทีแล้วอย่างเงี้ย โอ้โห แม่งชัดเจนแบบ ชัดมากชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอ่ะ โอ้ กูทนทุกข์ทรมานมาครึ่งชั่วโมงในที่สุดกูก็แบบ พ้นทุกข์สักที จริงๆมันควรจะสว่างอย่างนี้ด้วยซ้ำนะเว้ย อ๋อมันเปิดได้ เชี่ย เครียดเฉยเลยอะ ตึงเฉยเลยอะ โอ๊ย โอ๊ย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 เสียงพินก็เอาเหรอเสียงกีตาร์ก็เอาเหรอ พินมันจะใสว่ะ ความที่เหมือนจะมาแต่ก็ไม่มาของมันจริงๆเลย กุญแจนี้เปิดประตูฝั่งข้างหน้าแน่นอนฮะ ส่วนโคบาเนี่ยผมยังไม่รู้ เนี่ยเปิดในฝั่งเนี้ยที่มันไปอ่ะ ไม่ได้แดกไอ้น้อง เดี๋ยวไปสิบปีที่จะมากินพี่
That's weird. It's already leave o'clock. <laughs>
ของจริงว่ะ แล้วก็ไปเก็บโคบามาได้ใช้แน่นอน เพราะงั้นต้องไปเก็บมา แค่นี้ก็ไม่อย่างอย่างนี้ก็ไม่เห็นเหรอ เชี่ยกูจะออกมาแล้วเนี่ย เฮ้ย อย่างนี้ก็ไม่เห็นเหรอจริงปะเนี่ย แค่นี้ก็ไม่เห็นเหรอ ไม่อยากลองเลยอะไม่อยากลองเลย ไม่ลองดีกว่า
Can't go through here. It's locked.
มันกลับมาที่เดิม เชี่ยวนแบบวนมาแบบไกลโคตร เชี่ยไปเตะหนูด้วยเหรอ ทำร้ายสัตว์ไอ้เป็ดนี่ ไปดู มันซอยจุหนูแบบ คือผมเห็นแล้วไว้ข้างบนนี้ไม่ไม่มีอะไรที่อย่างหนึ่งอะ ใช้ได้ไหม อาจจะ แต่มันทำยังไงวะ งัดลงมาก็ไม่น่าได้ โอ้ อย่างนี้ได้เลยเหรอ Saving Progress
It worked.
โอเค กูว่ากู save ไปแล้ว
Maybe I can find something to reach up there.
มั้ง ฮ่าฮ่ามึงขึ้นมาไม่ได้ไอ้โง่ อวะชาติทั่ว อะไรอ่ะ คืออะไรวะ โอ้ย เชี่ยอะไร แม่งคือตามกูมาไม่ได้ยังจะมาหลอกหลอนกูอีก นี่มันร้ายจริงว่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ มันคืออะไรวะ บอกกูที เฮ้ย โอ้ เชี่ยอะไรวะเนี่ย ใครจะไปรู้วะ เออ นี่ใช่ไหม โอ้โห เปิดไฟ save พงพอ checkpoint ขอบคุณมากเลยพี่ชาย ทำไงต่อไปเนี่ย เอามองอัดปะไม่ใช่หรอกมั้งแค่นี้แหละเราไฟทุกอย่างก็จะติดโอ้ย โว้ยประตูตัวเนี่ยตอนนั้นจะเปิดแน่นอนนั่นไง มันก็แค่ฟ้าผ่า แต่ผีอะตอนนี้มันอยู่ไหนแล้ว แหมทักปุ๊บมาปั๊บคิดถึงนัก รักเธอ อะไรวะเนี่ย What
A room full of doors.
the hell
Great.
A room full of door เยี่ยมเลย แล้วมันตามเข้ามาไม่ได้เหรอ อย่าบอกว่ากูต้องเข้าทุกประตูเลยอะ อ๋อทำยังไงก็ได้ให้ประตูมันเปิดทุกทุกบานใช่ไหม ทำไงวะเนี่ยกูยิ่งไม่เก่งด้วย แนวนี้ เออนี่แล้วก็นี่ เปิดสุ่มไปเลยเดี๋ยวแม่งก็ได้อีกแหละ โอ้ ต้องปิดทุกบาน ขอบคุณมาก แจ กุญแจอะไรอีกอะ เอ๊ะ What the heck ไฟไหม้ โอ้ไฟไหม้ ทำไงเนี่ย
I miss home. I just want to go back.
ถึงบ้านอยากกลับบ้านยังเลยอะ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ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  เข้ามาได้ยังไงเนี่ย ไม่มีที่ซ่อนด้วยนะ อ๋อ Man not hot โคตรฮอตเลยเนี่ยเอากุญแจ โอเค โอ้ กุญแจอะไรอีกแล้ววะมันมีประตูตัวไหนที่ยังไม่เปิดบ้างอะ โหเยอะเลยนะเอาจริง เชี่ยเครียดเลยว่ะ เชี่ยเอ้ย อย่านะเว้ย ผีไมเคิลเมื่อก่อนตุ๊ติเอ้ยเฮ้ย ไม่ได้เปิดไมค์นะเฮ้ย stop ไปนะ โอเค นี่บอกว่า โอเคใช่ อุ้ย โอ้ โอ้โห chapter one วงเล็บตัวใหญ่เลยว่า chapter one เย็ดเค้ก แล้วมีกี่ chapter วะเนี่ย เดี๋ยวยังไม่หมดอีกเลย Chapter two Glimpse of Hope เย็ดแค่เกมนี้มีกี่ chapter เนี่ย โอเคผมว่าผมพอไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ กับเกมของเอ่อ Escape from Yokohama ที่อย่างหนึ่ง โอ้ ผมว่านี่ผีตัวใหม่แน่เลยว่ะ อยากลองดูเหมือนกันนะ แต่เออถ้าเกิดได้มีโอกาสมาเล่นเดี๋ยวก็ได้กลับมาเล่นอีกฮะ โอเคสำหรับวันนี้กับเกมของเอ่อ เออ เขียด มันชื่อว่าอะไรนะ Escape the Ayuwoki ใช่ไหมวะ ใช่ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกมที่แม่งแบบนานนะผมว่านาน แล้วก็มีความยากที่แบบโคตรยากเลยไอ้กูกูกูกดมาอะไรเนี่ยไอ้หนึ่งนะ Play Summer อะไรวะ เอ้า อันนี้คืออะไรนี่ Escape from the Summer The Summoning อะไรคือ The Summoning วะ เชี่ยแล้วเกมแบบราคาไม่ได้แพงมาก แต่ว่ามีแบบคือแบบ เยอะผมว่านานอะนี่ chapter ที่สองนี่แบบโอ้โหยังมีอีกนะ แล้วก็ไอ้ Summoning นี่อีกอีกนะถือว่าคุ้มราคามากนะสำหรับคนที่ซื้อมาแล้วแบบไม่รู้ว่าจะเล่นเกมผีเกมอะไรอะเนาะเกมนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีฮะสำหรับคนที่อยากลองดูก็ลิงก์ใต้คลิปเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกูเบื่อกับไอ้ผีไมเคิล แจ็กสันแล้วเนี่ยกูเจอมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว บ๊ายบายผมเจอกันครับ
ฮีฮี อะปัชชะว๊อกกิง